พืชผักไม้ผลต่างๆที่เราเห็นอยู่นี้นะคะ คือผลผลิตจากแปลงส่งเสริมเกษตรกร โครงการหลวง ซึ่งปัจจุบันเป็นที่นิยมของผู้บริโภคในประเทศไทย ด้วยความเชื่อมั่นในผลผลิตที่มีคุณภาพและปลอดภัย โดยเฉพาะอย่างยิ่งสตรอเบอรี่พันธุ์พระราชทาน แปดเก้า ปัจจุบันคือผลงานการวิจัยที่ประสบความสำเร็จของโครงการหลวงค่ะ โครงการหลวงนับเป็นโครงการแห่งเดียวในโลกที่ประสบความสำเร็จจากการส่งเสริมการปลูกพืชทดแทนฝิ่นได้อย่างสันติวิธี และเป็นการฟื้นฟูป่าต้นน้ำลำธารบนพื้นที่สูงของประเทศไทยได้อย่างยั่งยืน ความสำเร็จของโครงการหลวงเกิดจากแนวทางพระราชทานและพระมหากรุณาธิคุณของล้นเกล้ารัชกาลที่เก้าและพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ในการสืบสานรักษาต่อยอด งานของมูลนิธิโครงการหลวง นามพระราชฤทัยที่ทรงมีต่อประสบกนิกร ได้แปรเปลี่ยนเป็นอาชีพที่สร้างรายได้อย่างมั่นคง จากพืชพันธุ์ธัญญาหาร ซึ่งเป็นผลผลิตที่มูลนิธิโครงการหลวงได้ส่งเสริมให้เกษตรกรปลูกแบบประณีต ภายใต้มาตรฐานอาหารปลอดภัย ที่คนพื้นราบก็ได้ประโยชน์โดยได้บริโภคผลผลิตที่สด สะอาด และปลอดภัย ซึ่งก็รวมถึงโครงการวิจัยสตรอเบอรี่พันธุ์พระราชทานโครงการหลวง ซึ่งมูลนิธิโครงการหลวงได้ดำเนินการวิจัย ศึกษา ทดลอง ปลูกสตรอเบอรี่สายพันธุ์ต่างๆ ทดแทนการปลูกฝิ่น ในพื้นที่ของโครงการหลวง มาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า และได้มีการขอพระราชทานชื่อพันธุ์ในโอกาสต่างๆ ปัจจุบันมูลนิธิโครงการหลวงได้ปรับปรุงสายพันธุ์ใหม่ที่เป็นลูกผสมระหว่างพันธุ์ สามสองเก้า และพันธุ์พระราชทาน แปดสิบ ทำการปลูกทดลองและขยายพันธุ์ ณ สถานีเกษตรหลวงอ่างขาง และศูนย์พัฒนาโครงการหลวงแม่แฮจังหวัดเชียงใหม่ นับเป็นสตรอเบอรี่รุ่นแรกที่ได้พัฒนาขึ้นในสมัยรัชกาลปัจจุบันเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และได้รับพระราชทานชื่อพันธุ์ว่า สตรอเบอรี่พันธุ์พระราชทาน แปดเก้า
อันนี้ก็เป็นพันธุ์สตรอเบอรี่พันธุ์พระราชทาน แปดสิบเก้า นะคะ ซึ่งได้รับการวิจัยและพัฒนาพันธุ์มานะคะ ร่วมกับทางมหาวิทยาลัยนเรศวรนะคะ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยพันธุ์นี้ก็ได้ส่งเสริมให้กับเกษตรกรของมูลนิธิโครงการหลวงนะคะ แล้วก็ในปีหน้าเนี่ยเรามีแผนที่จะขยายการส่งเสริมให้มากยิ่งขึ้นนะคะ เพื่อให้สตรอเบอรี่พันธุ์นี้เนี่ยเป็นพันธุ์ที่สร้างรายได้ให้กับเกษตรกร และที่สำคัญก็คือผู้บริโภคก็จะได้ชิมนะคะกับสตรอเบอรี่พันธุ์ใหม่ของมูลนิธิค่ะ จุดเด่นของสตรอเบอรี่พันธุ์พระราชทาน แปดสิบเก้า นะคะ ก็คือผลใหญ่นะคะ
กลิ่นหอมนะ
จะเห็นได้ว่ากลิ่นหอมนะคะ
ยืนอยู่ตรงนี้รู้เลยหอมมาก
กลิ่นหอมค่ะและสีเข้ม
ค่ะ
สีที่เข้มเนี่ยค่ะ ก็เป็นเรื่องของแอนโทสารแอนโทไซยานินที่มีสูงกว่าพันธุ์ปกตินะคะ อันนี้ก็ดีต่อสุขภาพ
งานสตรอเบอรี่เนี่ย สถานีรับผิดชอบ พื้นที่ส่งเสริมอยู่สามหย่อมบ้านนะครับก็จะมี หย่อมบ้านขอบด้งนะครับแล้วก็บ้านนอแลแล้วก็บ้านป่าคานะครับทั้งสามหมู่บ้านเนี่ย ปลูกสตรอเบอรี่ส่วนใหญ่เป็นพันธุ์พระราชทานแปดสิบนะครับ สำหรับงานส่งเสริมเนี่ยจะมีเกษตรกรอยู่ประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกว่ารายครับแบ่งเป็นขอบด้งประมาณเก้าสิบรายนะครับแล้วก็ของนอแลนะครับอยู่ประมาณสิบเอ็ดรายแล้วก็ของป่าคาอีกประมาณห้าสิบรายนะครับรวมพื้นที่ส่งเสริมที่สถานีเกษตรหลวงอ่างขางรับผิดชอบทั้งหมดเนี่ยเกือบเกือบประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบกว่าไร่ นะครับ ซึ่งต้นกล้าที่เราส่งเสริมไปเนี่ย เป็นพันธุ์พระราชทานแปดสิบเนี่ยต้นกล้ารวมทั้งหมดเนี่ยประมาณ แปดแสน กว่าต้นที่เราส่งเสริมในรอบปีก็สตรอเบอรี่เนี่ย เกษตรกรจะเริ่มปลูกในช่วงกันยานะครับแล้วก็ใช้เวลาในการปลูกประมาณหกเดือนนะครับไปจนถึงเดือนมีนานะครับสำหรับผลผลิตต่อปีเนี่ย ทั้งสามหมู่บ้านเนี่ยออยู่ประมาณ ห้าสิบตันก็คือประมาณ ห้าหมื่น กิโลนะครับ ห้าหมื่น กิโลมูลค่าที่เราคืนให้เกษตรกรจ่ายให้เกษตรกรเนี่ยปีที่แล้วเนี่ยประมาณหกล้านกว่าบาท นะครับใช้เวลาประมาณหกเดือนนะ
สตรอเบอรี่เนี่ยเราจะมีการ ตรวจสอบอาทิตย์ละครั้งเป็นการยืนยันว่าช่วงระหว่างการเก็บเกี่ยวเนี่ยมีการพ่นยาซ้ำหรือไม่ เราถือว่าโครงการหลวงมีการมาตรฐานในการตรวจสารเคมีตกค้างที่ต่อเนื่องนะครับ ซึ่ง ให้ความมั่นใจแก่ผู้ บริโภคได้แน่นอน
ตอนแรกก็โครงการหลวงก็มาดูที่ก่อนระวางระบบน้ำทุกอย่างก่อน หลังจากนั้นก็เกษตรกรที่ปลูกตรงนี้สิบรายเนี่ยคือเป็นเกษตรกรดั้งเดิม ที่ทำผลผลิตส่งขายให้กับโครงการหลวงอยู่แล้ว แต่ว่าเราไม่มีพื้นที่ที่เป็นของตัวเองเนี่ยโครงการหลวงก็เลยจัดสรรพื้นที่ตรงนี้ เพื่อที่จะให้เกษตรกรมามามาเอาตรงนี้ ก่อนที่จะทำตรงนี้ก็คือโครงการหลวงนี่จะจัดสรรแบ่งแบ่งพื้นที่ก่อนนะครับ แบ่งล็อกเป็นล็อกเป็นล็อกไปอย่างเงี้ยแล้วหลังจากนั้นให้เกษตรกรเนี่ยจับฉลากว่าเกษตรกรจะได้ตรงล็อกไหนล็อกไหนตรงนี้ครับหลังจากนั้นโครงการหลวงก็เริ่มส่งเสริมให้ชาวบ้าน ปลูกสตรอเบอรี่เพื่อจะส่งขายให้กับโครงการหลวง เรามีหน้าที่ ปลูกแล้วก็ดูแลเพื่อที่จะผลผลิตออกมาปุ๊บเราก็ส่งขายให้โครงการหลวงอย่างเงี้ยครับ
ถึงวันนี้มูลนิธิโครงการหลวงยังคงดำเนินงานวิจัยและพัฒนางานด้านต่างๆ เพื่อพัฒนาให้ชุมชนโครงการหลวงมีความสมดุลทางด้านเศรษฐกิจ สังคมและสิ่งแวดล้อม โดยน้อมนำพระบรมราโชบายพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และช่วยเขาให้ช่วยตัวเองได้ เพื่อเสริมสร้างความเข้มแข็ง และเป็นต้นแบบของการพัฒนาพื้นที่สูงอย่างยั่งยืนตลอดไป จากพระราชประสงค์อันสำคัญยิ่งของรัชเกล้ารัชกาลที่ เก้า นั่นคือช่วยชาวเขา ช่วยชาวเรา และชาวโลก สืบสานรักษาต่อยอดมาจนถึงรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงมุ่งพัฒนาวิจัย พันธุ์พืชพันธุ์สัตว์ เพื่อเป็นอาชีพที่มีความมั่นคงและสร้างรายได้ให้กับราษฎรชาวไทยภูเขาพลิกฟื้นแผ่นดินที่แห้งแล้งกลายเป็นแผ่นดินที่อุดมสมบูรณ์ ลดพื้นที่การปลูกฝิ่นได้อย่างยั่งยืนสวัสดีค่ะ